สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ เป็นการทบทวนความรู้เดิมที่เราเรียนกันในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อเลยบทที่สองเศษส่วนนะครับ โดยจะเป็นการทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับ ความรู้ที่พวกเราเรียนมาชั้นป .สี่ ชั้นป .ห้า นะครับ ยังไม่เข้าสู่เนื้อหาชั้นป .หก นะครับ โดยสิ่งที่คุณครูได้ทบทวนให้เราตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วหนึ่งเศษส่วนแท้ โดยเศษส่วนนะครับ ตัวเศษที่อยู่ด้านบนจะน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ด้านล่าง เช่นหนึ่งส่วนสอง สามส่วนห้าตัวเศษด้านบนจะน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างเก้าส่วนหนึ่งร้อยมีตัวอย่างอีกเยอะแยะมากมาย ขอให้รู้ว่าข้างบนน้อยกว่าข้างล่าง เศษเกิน เศษเกินก็คือตัวเศษจะมากกว่าส่วนก็คือตัวข้างบนที่เป็นเศษนะครับ จะมากกว่าตัวข้างล่าง เช่น เก้าสิบเก้า ส่วน สิบ หนึ่งร้อยสอง ส่วนหนึ่งร้อยหนึ่ง มีตัวอย่างอีกมากมายนะครับ ต่อไปจำนวนเต็มบวก หรือเรียกว่าจำนวนนับ หรือจำนวนธรรมชาตินะครับจำง่ายๆเลยจำตรงจำนวนนับ เวลาเราเริ่มนับเราจะเริ่มนับหนึ่ง สอง สามนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนนับ ไปเรื่อยๆครับ เยอะเยอะเยอะใส่จุดไว้สามจุดพอ ต่อไปจำนวนคละจำนวนคละเป็นยังไงก็คือจำนวนเต็ม อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาแค่จำนวนเต็มบวกนะครับจำนวนเต็มจริงๆจะมีจำนวนเต็มศูนย์แล้วก็เต็มลบอีก อันนี้จำนวนเต็มบวกเท่านั้นที่ครูยกตัวอย่างมานะครับจำนวนค่าก็คือจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้ก็คืออันที่หนึ่งเลย เศษจะต้องน้อยกว่าส่วน ยกตัวอย่างเช่นจำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมจำนวนเต็มกับเศษส่วนแท้เราจะเรียกว่าจำนวนคละห้าเศษหกส่วนสิบอ่าอันนี้เรียกว่าจำนวนคละหรือหนึ่งร้อยหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบเจ็ดอ่านี่คือจำนวนคละมีตัวอย่างอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อไปอันที่ห้าก็คือการแปลงร่าง การแปลงร่างจะมีอยู่สองอัน ห้าจุดหนึ่ง แปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกิน แปลงยังไง จำนวนคละก็คือจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนแท้ใช่ไหม อ่า ทีนี้ ถ้าเราจะแปลงร่างเราจะต้องทำยังไง เราจะเอาตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับ เอาไปคูณกับจำนวนเต็มที่อยู่ข้างหน้า อ่า นี่คูณ แล้วก็เอาไปบวกกับเศษที่อยู่ด้านบน คำตอบจะได้เท่ากับ คูณแล้วก็บวกนะครับ ได้เท่าไหร่ ตัวข้างล่างก็ยังจะเป็นตัวเดิม ก็คือส่วน มา ไปลองทำดูเลยจะง่ายกว่านะครับ ตัวอย่างแปลงจำนวนคละที่กำหนดให้เป็นเศษเกิน ห้า เศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เอาตัวข้างล่างส่วนสองใช่ไหม ไปคูณกับห้า ห้า สองเป็น สิบ บวกกับหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ส่วนตัวเดิมก็คือสอง ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันขยายความ เอาสองไปคูณกับห้า ตัวข้างหน้าใส่วงเล็บ แล้วก็เอาไปบวกกับหนึ่ง ห้า สองเป็นสิบ บวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ส่วนก็คือตัวเดิม สอง นะ ตัวข้างล่าง เจ็ด ห้า เอาขยายความก่อนเนาะ เจ็ด คูณห้า บวกกับตัวข้างบนก็คือหก ส่วนตัวเดิมก็คือเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบห้า บวกกับหกเป็น สี่สิบเอ็ด ส่วนตัวเดิมก็คือเจ็ด ถ้าใครไม่ทันนะครับ กดรีช้าๆ อ่ะ มีแมงครับ มีแมลงมา อ่า ต่อไปเลยนะครับ ห้าจุดสอง แปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนคละ นี้คุณครูใส่ดอกจันไว้นะครับ เป็นใช้วิธีการหารจะง่ายที่สุด ใช้วิธีการหาร ตัวอย่างจงแปลงเศษเกินที่กำหนดให้เป็นจำนวนคละ แปลงยังไง จำนวนคละตัวเศษด้านบนจะมากกว่าตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างนะ สิบเอ็ดส่วนสอง ทีนี้มีทริคหนึ่งนะครับ ทำไมถึงใช้การหาร เพราะว่าส่วน ส่วนในทางคณิตศาสตร์มันก็คือการหารนั่นเอง ถ้าลองเขียนใหม่ก็คือ สิบเอ็ด ส่วนสองก็คือ สิบเอ็ด หารด้วยสอง สิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง หารด้วยสอง ลองตั้งหารดูนะครับ ลองตั้งหารดู สิบเอ็ด อยู่ข้างใน เอาสองไว้ข้างนอก สองอะไรได้สิบเอ็ด ไม่มีใกล้เคียง สอง ห้าเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบสิบ เหลือเศษ หนึ่ง อ่า เห็นไหม เศษหนึ่ง คำตอบ สิบเอ็ด ส่วนสอง ก็เท่ากับ คำตอบ ตอบเต็มๆเลย เวลาเราตั้งหาร คำตอบที่เราได้ก็คือ ห้า นี่คำตอบ ห้า ใช่ไหม ถ้าเราตั้งหารคำตอบจะอยู่ด้านบน ห้า เศษตามชื่อเลย เศษหนึ่ง ส่วนจะเป็นตัวเดิม สอง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ่า ลองอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด มันก็คือ สี่สิบเอ็ด หารด้วย เจ็ด ตั้งหาร สี่สิบ โอ้ ขออภัย สี่สิบเอ็ด เขียนผิดนะครับ สี่สิบเอ็ด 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 อยู่ข้างใน หารด้วย เจ็ด จะอยู่ข้างนอก เจ็ด อะไรได้ สี่สิบเอ็ด ใกล้เคียง เจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่สิบเอ็ด ลบ สามสิบห้า เหลือเศษ หก ได้มาแล้ว สี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด เท่ากับคำตอบตัวเป๊ะๆเลยก็คือ ห้า เศษ หก ส่วน เจ็ด อ่า โอเคไหมครับ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปในการเรียนครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูบอกว่าคุณครูจะตั้งหัวข้อให้มันเหมือนกับการแปลงร่างนี่ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือการแปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกิน ที่เราจดไปนะครับ การแปลงร่าง ห้าจุดหนึ่ง นี้ก็ให้พวกเราทำแบบนี้ได้เลย นี่จะได้ง่ายนะครับ ดูหัวข้อตรงกันเลยทำแบบนี้เลย ต่อไป ห้าจุดสอง แปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนคละ ก็นี่เลยหัวข้อ ห้าจุดสอง แปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนคละ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดเดิมนะครับ ที่คุณครูให้ครั้งที่แล้ว แล้วก็ใครที่ไม่ทันนะครับ ก็รีวิดีโอกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ค่อยๆดูช้าๆ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ค่อยๆย้อนกลับไปดู ลองทำด้วยตัวเองอ่าเพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ ลองฝึกดูเดี๋ยวพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ยังจะเป็นการทบทวนอยู่เหมือนเดิมนะคลิปวิดีโอถัดไป เรายังไม่เข้าเนื้อหากันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอฝากความรู้เล็กน้อยไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ